ครับมาลังเกมกับผู้ชนะครับเพชรธรรมราชวันนี้พลิกสิบสิบวันหนึ่งเลยครับหมดสี่ยกเป็นรองครับผม
เอาละครับผม อ่ะ เอาวันนี้ชื่อเสียงเรียงนามอะไรน้อง
ได้ครับผม
สวัสดีครับครับเพชรธรรมราชสักหนึ่งครับ
อ่าเพชรธรรมราชศักดิ์ถวิล
ครับแล้วก็
โอ้โห
ทีเค Boxing หัวหน้านะ
วันนี้
ที เค Boxing มาด้วยครับ
อ๋อวันนี้หัวหน้ามาด้วย
จะเอาพระทีเสื้อ ที เค มาเลย
อ๋อทีเคมาด้วย
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้ขอโทษนะแตกยกไหนเนี่ย
ก็แต่ยกน่าจะยกยกสี่ครับ
ยกสี่ รู้ไหมว่าเป็นตกเป็นรองไม่รู้กี่กี่ช่วงตัวเลยแล้วเราเราฮึดยังไงเนี่ยเอ้า
เพราะว่าสิบห้าหนึ่งไง
อีกสิบกว่าหนึ่งครับผม
เราฮึดยังไงอ่ะ
ยกห้าผมรู้สึกว่าพอมันยกขึ้น พอมันยกแล้วก็มัน ผมน่าจะแพ้เลย
เอ้า
แล้ว
แล้วก็
เออ
ก็เดิน
แล้วผม
ต้องเดินลุยนะ
ก็ ผมจะไม่ค่อยยอเลย
เออเอาแล้วไปเขย่าเขย่ายังไงนะ
อ่าก็ย้ายเพื่อนเม็ดก่อน
อ๋
อ่าใช่
ให้ตีดังๆเลยแบบจะตีให้ดังๆแรงๆเลยต้องเขย่าไม่เอา
อ คือ คือคือคือไปคือไปขยมขยมแต่ว่า
ยมแล้วตีครับผม
เออ
ไม่ตีแต่ว่าอยากให้เพื่อนหมด
อาชีพสี่หมื่นนะพี่นะ
ตกลงเพื่อนหมดไหม
ไม่หมด
เราเราเราหมด
การจะให้
วันนี้
ไหมครับผมหมดไหมวันนี้
ก็นิดหน่อยครับ
เร่งขึ้นนะเร่งเร่งได้นะ
เหรอช่วงช่วงแรกๆไปโดนอะไรบ้างนะอ้าว ช่วงแรกที่ว่ามันตกเป็นรองเยอะๆเป็นรองไปโดนอะไรบ้าง
โดนหมัดโดนศอก
โดนหมัด โดนศอก โอ้โหโดนทุกอย่างที่เลือกสรรเลยนะ
ขวางหน้า ผมก็บอกเขาแล้วว่า
เออ
มวยวันนี้ผมจะไม่จะไม่สอนเลยเพราะสอนที่ไรเขาเหมือนเขาเรา
ครับ
ทำตาม
ไปดัดเขาอะ
ทำตามไม่ได้นะ
เขาจะแข็งเขาจะแข็งอะบอกต่อยตามธรรมชาติเลยมึงต่อยไงตามใจมึงเลยไม่อยากสอนเลยเพราะว่าสอนที่ไรเหมือนเขาแข็งอะเหมือนเขาเก่งอะ
เอา เออ เหรอ
ใช่ใช่
ว่าเราทำไม่ได้แบบเดียวแบบลูกพี่สอนก็ตกใจอะไรเงี้ยบอกต่อยธรรมชาติเลยครับ
เออ ถ้าเห็น หมดยกสี่นี่เป็นรองประมาณ
สิบห้าหนึ่งครับพี่อ๋อสิบห้าหนึ่ง
สิบยกเลยอ่ะแล้วตอนนั้นได้สอนหรือว่าปล่อยไปเลย
เออ ผมบอกแล้วครับว่ายกนี้ยกห้าเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องทำอะไรครับ
ครับ
คือต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องต่อยหน้าต่อยท้องอย่างเดียวต้องต่อยหน้ากับต่อยท้องเขาหมดแล้วอะดูผมดูเขาหมดนะ
อ๋อ เออเออ ครับ
หมดยกสี่นี่เขาอ่อนแรงแล้วพอโดนท้องเขายู่
เขามาแทน เออ
มีอยู่ช่วงอยู่ตรงมุมอะ
ครับ
พอของเราพอปุ๊บเขาสะดุ้ง
เออเออ
เขาสะดุ้งเขาไปเกี่ยวเชือกเลยเกี่ยวเชือกแล้วบอกไอ้ต่อยต่อยต่อยแล้วก็ต่อยเขาก็ต่อยไม่หยุดนะ
ครับ ฮะ
ความจริงเขาจะต้องหันมองบอกไม่หันไม่ต้องหันมองต่อยให้หมดยกเลยต่อยให้หมดยก
เออ เออ คือไม่ไม่ไม่ต้องหันมองพี่เลี้ยง
เออต่อยให้หมดยกเลยแล้วเขาก็ต่อยตามตามที่เราบอก
เออ โอ้โห
โอเคอย่างนี้รักกันตาย
เออ โอ้
นาวินมองในรอบชิงครับผม
เราเห็นเออจริงๆ
รอบรอบชิงนะเรารอบชิงเราก็ต้องซ้อมให้ดี
เออ
ให้หนักนะ
ขึ้นหนึ่ง
ครับ
เราเคยวันนั้นเราต่อยเขาเนี่ยเหมือนเราชนะนะ
ใช่ใช่
อ่าอ่า
เราไม่ได้แพ้นะครับ
ครับผม
แต่ก็ตามเราก็เห็นแต่ว่ากรรมการ
อ่า
กรรมการเขาให้ยังไง
ครับ
นะครับเขาให้เขาดูน้ำฝ่ายตรงข้ามชนะก็ชนะเราไม่ว่าครับ
อ่า ครับ
แล้วความคิดเห็นของกรรมการนะ
อ่า
ผมดูในสายตาผมหรืออาจจะไม่เหมือนคนอื่นก็ได้
อ่า
ผมดูว่าของผมก็ไม่แพ้แพ้ได้ชนะได้เสมอได้แต่กรรมการจุดตะคาก็ไม่ได้ต้องดุละคันนี้
ครับ อ่าคราวนี้สนุก
เพราะต่อยหัวตัวเท่า
อ้าวอ่า
เขาเรียกว่าสนุกละครับ
ครับผมอ่าล่ะครับผมเอ้าเดี๋ยวเอ้าอยากจะบอกขอบคุณใครอะไรยังไงบอกได้เลยน้อง
ก็ขอบคุณทีมงาน
เอฟ ซี ทางบ้านก็ว่ากันไปครับผม
อ่า
ทุกคนครับที่ผลักดันผมมาถึงวันนี้วันนี้ครับ
อ่า
ก็กลับไปรอบนี้ก็จะตั้งใจซ้อมให้ดีกว่าเดิมเลยครับ
โอ้โห
ครับ
วันวันนี้หมดไหม
วันนี้ก็หมดครับแต่มีแรงแต่ยังฮิตได้อยู่
ยังมีแรงอยู่
เอออาชีพเท่าไหร่
เงินเงินหลายแสนรออยู่ข้างหน้า
สี่หมื่นครับ
นะแล้วตอนชิงชนะเลิศเป็นไงบ้างเนี่ยเอ้า บอกแฟนมวยติดตามหน่อยเอ้านัดชิงชนะเลิศนี่มวยรอบนี่
ตามเลยครับอยาก
หนึ่งธันวาคม
อ่า
หนึ่งธันวาคมครับก็อยากทำให้เต็มที่ครับจะตั้งใจซ้อมครับ
อ่าละครับผมนี่น้องเขาบอกว่าตั้ง
ครับ โอเคขอบคุณลูกพี่ด้วยขอบคุณลูกพี่ด้วย
ลูกพี่ วันนี้เป็นไงบ้างเอ้าวันนี้
ก็ก็ดีใจดีใจกับน้องเขาครับเพราะว่าเห็นยกสี่ก็กดดันน่าดู
ใช่ครับ ครับ อ่า
ครับแล้วยกห้าก็ทำได้
คิดว่าจะกลับมาไหมคิดว่าจะกลับมาได้ไหม
เอากับกับกับคิดว่ากลับมาได้ครับเพราะว่าผมเห็นเขาตั้งใจ
โอ้โห เออ
ยกห้าใส่เต็มที่
อ่าครับผมโอเคขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ